สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะให้ดูวงจรควบคุมปั๊มแบบเก่าๆนะครับรุ่นเก่าๆซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ เทคโนโลยีประมาณปี หนึ่งเก้าแปดสิบ กว่าๆหรือ เกือบเกือบ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับก็คือก่อนปี สองพัน ประมาณ สอง ปี ซึ่งวงจรควบคุมนะครับก็จะเป็นวงจร Direct Online ที่เห็นเนี่ยนะฮะ ก็ ปุ่ม Start ปุ่ม Stop นะฮะ Start Stop แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรีเลย์เป็น magnetic รุ่นเก่าเลยนะครับซึ่งจะเห็นว่าหน้าตาแปลกดีนะครับแล้วก็ตรงนี้นะ Overload ด้านล่างเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าการ set overload เนี่ยก็จะใช้ปุ่มตัวนี้เป็นตัวปรับนะฮะซึ่งเป็นกลไกทางด้าน mechanic เลยนะฮะซึ่งต่างจากสมัยนี้สมัยนี้ก็จะเป็นปุ่มเล็กๆใช้ test lamp ปรับนะครับปรับตั้งใช้ไขควงปรับตั้งแต่นี้คือใช้ เลื่อนตัวนี้ปรับตั้งนะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่เก่าแก่มากนะครับ เนี่ยนะก็จะเป็นปั๊มคู่นี้นะฮะวงจรควบคุมตู้ control ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีของรัสเซีย นะครับ ก็นี่คือเป็นปุ่ม Start Stop นอกจากนั้นนะฮะตรงนี้ก็ จะมีปั๊ม หน้าตาแปลกๆนะฮะตัวนี้ แล้วก็ มีไฟปั๊มนะฮะตรงนี้ ก็สีแดงเลยนะฮะเป็นมอเตอร์รุ่นเก่า นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่แปลกตานะฮะ แล้วก็ให้ดูการเดินสายนะ junction box ต่างๆนะครับ ก็ สีสันนะฮะสไตล์เหลืองแบบรัสเซียนะครับก็ สวยแปลกตาไปแบบนะฮะก็คือ เห็นชัดเจนนะฮะสามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น selector switch นะฮะก็คือ น่าจะเป็นไฟ control on off นะฮะไม่แน่ใจแอดมินไม่เห็นวงจรนะครับ ก็ให้ดูความเก่านะครับความเก่าแต่ว่ายังใช้งานอยู่นะครับ ยังใช้งานได้อยู่